เอาละครับช่วงนี้กับเพลงโอ้โหเพลงเศรษฐีเข้ามาเต็มมากเป็นศิลปินคนแรกที่มาเต็มขนาดนี้
เดี๋ยวนะ เฮ้ย มีแต่เรื่องน่าตกใจอ่ะอย่างแรกแต่ตอนนี้รูปผมเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
เหมือนไหมครับเหมือนไหมครับเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อนี่รูปน้าใช่ไหม
โอ้โห
นี่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าน้านั้นเป็นคนที่
เป็นแว่นรุ่นพิเศษด้วยนะครับ
แว่นพิเศษนะครับเป็นคนลามกกันแหละพูดง่ายๆ
อ้าวเฮ้ย
พอมาดูที่แว่นของน้าซูมมาใกล้ๆนะฮะ
มันเป็นลวดลายหรือเปล่า
จะมีแบบว่ารูปสาวๆอยู่
เก็บโมเมนต์นี้มาพอดีตอนที่น้าเขากำลังมองผู้หญิงอยู่นะครับ
เอางี้ผมขอเลยแล้วกันเดี๋ยวยังไงเซ็นให้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะไปใส่กรอบที่ออฟฟิศเลย
สวยๆนะ โอเคขอบคุณด้วยนะครับกับการพาดว่าของ Nat ศักดาทรครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับฝากนะพี่ฝากนะ พี่คนนี้รับฝากทุกอย่างเลย
ของนัทฝากหมดทุกอย่าง
วันนี้ทำอะไรนัดเนี่ย
โอ้นี่มาเต็มฮะ
วันนี้เดี๋ยวจะมาให้เล่นเกมกันนะครับโชคดีมากนะครับสำหรับใครที่ชอบโหลดชอบโทรผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับนี่ผมมีนี่นะครับบัตรเติมเพลงนะครับซึ่งเป็นบัตรเติมเงินนะฮะจาก
ฮะ
Happy Grammy นะครับเพียงแค่20
ครับ
บาทเท่านั้นเองนะฮะขออภัยกับหัวนะครับเพียงแค่20 บาทนะครับสามารถโหลดเติมเพลงได้5เพลงด้วยกันนะครับจะเป็นเพลงเก่าเพลงใหม่เพลงฮิตได้ทุกเพลงเลยของ Grammy ทั้งหมดนะฮะไม่ต้องเสียรายเดือนด้วยครับ
กติกานะครับเรามีโจทย์เพลงให้เลือกนะครับลูกทุ่งเนี่ยให้คุณนั้นรับไปเพราะคนนี้
แน่นอน
ถนัดมากครับถนัด
ความสามารถเขาหลายอย่าง
เขาชัดเจนอยู่แล้ว
ทางแดนก็เป็นเดี๋ยวผมรับหน้าที่นี้เพราะว่าผมพอจะทำได้อยู่อย่างเดียว
มาสายนี้โดยเฉพาะ
ได้เลยนะฮะโอเค
นะครับ โทรมานะครับแล้วก็เลือกว่าจะลุยกับใครนะครับเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังตอบชื่อศิลปินได้ถูกใน30 วินาทีนะครับก็จะได้รางวัลบ้านพร้อมหนี้สินนะครับ
ไม่ใช่หนี้สินแล้วไม่ใช่บ้านด้วยทุนทำกินคุณพ่อ
ทำกินนะครับ 1,000 บาท
ถูกต้องนะครับโทรเข้ามาเลยครับ 02 698294 ครับ
1,000 บาทเนี่ยหักภาษี500 บาทนะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมอีก 300
ไม่หักแล้วไม่หักแล้วเราใจดีสวัสดีครับเตย เตยครับ
เอ้ย
สวัสดีครับ
ครับผมเตยเล่นกับใครดีครับจะแข่งกับใครดีครับ
นี่กับอันนี้ครับ
คุณเตยเจอน้าเน็กคุณเตยพลาดแล้วน้าเน็กไม่เคยทำให้ได้รางวัลเลย
เตยนะ
คุณพ่อขออนุญาตใส่หมวกกันได้ไหม
อ๋อได้ฮะ
ต้องแปลงร่างหน่อย
โอเค
นะครับเป็นเพลงแดนซ์นะครับ30 วินาที
เดี๋ยว นะโอ้ทางนี้มีเสียงสาปแช่ง
ว่า
มึงไม่รอดไรหนวดเอ้ย อ๋อพี่อย่างนี้พี่สาปแช่งกันอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> อย่าคิดดังอย่าคิดดังนะฮะ30 วินาทีนะครับคุณเตยถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับมา
พลิกล็อกกันหน้าด
โอู้
ถล่มทลายคริสติน่าไงล่ะ
้ เฮ้ย
ปีหน้าหรือเปล่าครับ
เอ๊ะถูกแล้ว
ถูกต้อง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 
อ้าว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 เจตรินอ้าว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 
โอ้โห จะ ใครครับ
เจครับเจเจดิน
เจ
ถูกต้องครับผมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์ไม่เจริญปุลานะครับ
ข้ามครับ
ข้าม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 
เอ้ยข้ามอะไรล่ะ บอกมาคืนนี้
หมดเวลาโอ้โหนะฮะได้ไปทั้งหมดนะครับ2ข้อ2คะแนน
อะไรอะได้2 คะแนนเองเหรอ
นี่ขนาดขี้โกงแล้วนะเนี่ย
เนี่ยคนนี้ทำลายสมาธิอ่ะ มึงไม่รอดหรอไอ้หนวดมึงไม่รอดเลยไอ้หนวด กูได้เสียสมาธิมากอ่ะ
มาคนต่อไปนะครับสวัสดีคุณโบครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมคุณโบเล่นกับคุณนัทนะ
ไม่ต้องห่วงครับพี่ถนัดมากลูกทุ่งเดี๋ยว
นะครับ ได้เลย30วินาทีคุณ Nat ขออนุญาตนะครับต้องสวมหมวกก่อน
อะไร
ถ้า
แปลงร่างก่อน
ไม่ได้รางวัลกลับไปเดี๋ยวเอาอันนี้ให้ที่คอทั้งหมด นี่อะไรเนี่ยเดี๋ยวโพยผมอยู่ไหน
โอ้ยเดี๋ยวนะ คนนี้ตื่นเต้นอะไรกันนักหนาเนี่ย
มีโพยป่ะครับโพย
เฮ้ยต้องแปลงร่าง อะไรนะ อ๋อมีโจทย์เพลงของคุณ Nat อยู่ไหมฮะ
นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ
โอเคแหมคุณพ่อขโมยนะเนี่ย ขโมย พร้อมนะครับ30วินาทีคุณโบครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับมา
คนบ้านเดียวกัน
ไผ่พงศธร
โอ้ถูกต้องครับผมแหม
อะไรเนี่ย
พี่เสดิร์ดนะพี่เสดิร์ดคนบ้านเดียวกัน
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
หมายพี่ลมพร
โอ้รู้อีก
รู้จริงรู้จริง
เป็นจังใดนะนอกความหังเป็นจังใดนะนอกความหัง นะนะนะ
ศิริพรอำไพพงษ์
โอ้โหถูกต้องครับสุดยอดเลยฮะไม่ธรรมดา
อะไรเนี่ยโทรหาแน่เด้อจำเบอร์น้องได้บ่
ต่ายอรไทย
ฮะ
ฮะ
ต่ายอรไทย
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดเลย
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณ
วัดจักรพันธ์
โอ้โห
อะไร
สุดยอดเลยนะ
เอ้ยจีหอยจีหอยเอาหมดแล้วเหรอ
นี่นะครับ เวลานะครับหมดแล้วนะครับทำได้ทั้งหมดนะครับ5ข้อ5คะแนนชนะไปเลย คุณ Nat ผมขออย่างหนึ่ง
อะไร
ไปง้อพ่อผมให้หน่อย พ่อผมงอนตลอดเลยอ่ะ
โอ้ย
ผมบอกแล้วว่ารายการ
นะเดี๋ยวนัดเอานี่ให้หมดเลยเหรอ
ผมบอกแล้วว่ารายการนี้มันไม่ได้สนุกสักเท่าไหร่หรอก
เดี๋ยวปล่อยคุณพ่องอนก่อนก็แล้วกันนะครับรับทุนทำกิน 1,000 บาทไปเลยครับ
เฮ้ยเอาละครับ
เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้
คนนี้ว่าเติมเพลงนะครับลุ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็สร้อยคอทองคำหนัก2สลึงรวมมูลค่า
ครับผม
300,000 กว่าบาทนะครับวันนี้ถึง 30 มิถุนายนนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับดอกจัน33393 หรือว่าเว็บ .gmember.com นะครับ
ครับผม
/music ครับขอบคุณบัตรเติมเงินจากแฮปปี้ด้วยครับ
เย้ และแน่นอนนะครับเดี๋ยวคุณ Nat อยู่เล่นเกมกับเราต่อแน่นอนนะครับจะพักกันแป๊บหนึ่งกับ Hey Station แป๊บเดียว